สวัสดียามแลงครับผมพี่น้องทุกผู้ท่านครับ โอ้ ขากล่องร่วนแล้วนี่ ตาย เกือบ 100% แล้วครับผม เกินครึ่งแล้วครับ เกินครึ่งแล้ว โอ้โห ก่อนมันสิค่ำเข้าไปเบิ่งตัวนั้นก่อนครับผม หลังจากที่ปล่อยน้ำออก หลังจากที่เราปล่อยน้ำออกเป็นจั่งใดครับผม <coughs> ตัวที่ดำก่อน ปล่อยน้ำออกได้ 3 มื้อแล้วครับ 3 วันแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับผม เดี๋ยวบ่าวน้องสิเฮ็ดให้เบิ่งครับผม มันสิมีท่อน้ำจากนาพญาสิงห์เนาะครับเนาะ ไหลลงมานี่ ปั๊บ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  ไหลลงมา นี่ครับผมทางน้ำ ปุ๊บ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  แต่ผมใส่ง่าไว้เมื่อแล้วพี่น้อง ผมลงปลาไปถูกแปลงแล้ว แปลงละ 3-4 ถุง ก็บ่หลายครับผม มันสิมีท่อ นี่ท่อนี้มีง่ายทางกลางครับผม แต่ว่าปลาขึ้นมาได้ ปลาจากทางปู้นขึ้นมาได้ แต่ปลาทางเฮานี่ลงไปบ่ได้ครับผม มันติดง่าครับ ง่าสวนทางครับผม ง่าเข้าทางเดียว เข้าจากพูนครับผม เข้าจากนาทางพูน นี่ก็เป็นทางน้ำครับผม นี่ เข้ามานี่ เบิ่งเขาที่เราพี่น้อง นี่ครับผมทางน้ำ โอ้ นี่มันสิสูงหน่อยนึงครับผม ทางน้ำเข้าสระหน่อยนี่ครับ ลูกนี้ เห็นบ่ เขาทะลุหากันได้หมดครับผม โอ้ บ่าวน้องนี่ จัดการแบบ เขาก็เริ่มแตกกงแตกกอ โอ้ย กองครับผม บ่าวน้องว่าคนเฮานี่ คันสิว่าพอเพียงนี่ พอเพียงหยังครับผม บ้านเฮา ไผสิลูกเรียน ไผสิค่ากินค่าอยู่ บัดเทื่อนี้ค่าครองชีพก็สูง อาหารการกินก็แพง ค่าเทอมค่าหยัง โอ้ มันมโหฬารนะครับผมพี่น้อง นอกจากเฮาสิมีเงิน เงินถุงเงินถังอีหลีจั่งสิอยู่พอเพียงได้ครับผม บ่ซั้นเฮาก็ลงมือเฮ็ดเอง บ่ต้องจ้าง บ่ต้องหยังเขาครับ ค่าแรง 300 เฮ็ดหยังบ่ได้กินดอกครับผมพี่น้องทุกมื้อ นะครับเนาะ ต้นไม้ต้นหยังบ่าวน้องก็จัดการเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ คนเฮาเลยครับผม ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผม เฮาบ่ฮู้ดอกว่าโลกมันสิแตกยามใดนะครับเนาะ แต่เฮาก็อย่าไปสนใจครับผม เขาสิ ฆ่ารันฟันแทงกันจั่งใดก็ อย่าไปสนใจ เฮาก็สร้างขึ้นมาไว้ ครับ นี่ครับผม แต่กงแต่กอมาแล้วล่ะครับผม โอ้ พนายกล้องด้วยครับ ขากล้องครับ นี่แหละครับผม มาทีนี้นี่ก็ตัวนี้กระท่อนึงครับผม ปิดบ้านแล้วเพราะผมใส่งาทั้งนี้ใส่งาไว้ มันสิมีงาแบบ ท่อ PVC ครับผม งาพลาสติกครับ เห็นป่ะครับพี่น้อง ความสุข ที่เราทำ ด้วยสองมือ ถึงมันจะช้า แต่มันก็ไปอย่างมั่นใจและมาตรฐานนะครับเนาะ เขาก็แตกกงแตกกอได้ครับ เขานะครับเนาะเขาเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะมีทางครับผมบ่อน้องมันได้วางทอ ก็สิ ถ้าวางทอปุ๊บเปลี่ยนปลาจากทางพุ่นครับผมปลาตัวใหญ่มากินปลาหน่อยครับผม นี่ให้มันลงสานี่บ่อน้องทำทางไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ ตัวนี้ก็ไปได้สวยครับผม เนาะพี่น้องเนาะ เหนื่อยนะอยู่กับฉัน คันมีเวลาครับผมเฮ็ดยามแลงกับยามเช้าครับผมคันว่าสิดำนาเนี่ยดำหยัง แต่มันก็โอเคแหละครับผมระบบ มันไปได้สวยครับผมแต่ว่าบ่าวน้องคือเฮ็ดนาได้ปีเดียวครับงานนี้เพราะว่า ลงไอ้แพงกุลาไปแล้ว มันแทงหน่อขึ้นมาหมดแล้วครับผมหนาตึบเลย หนาตึบเลยนะครับ <coughs> ก็มีแปลงนั่นครับผม แปลงนู้น นะครับ บ่าวน้องก็ดำไปแล้วแต่มันก็บ่ทันหลายแล้วครับผม เอาก็ไปเบิ่งแล้วครับเนาะ บางเทื่อเราก็อย่างอมืองอเท้าเนาะครับเนาะอันใดพออดทนได้เราก็อดทนเอา อย่าไปว่า คนเดียวก็เป็นเนาะ เราบ่ต้องไปสนใจครับผมคำเว้าครับผมเพราะว่า คันจ้าง ให้สิค่าเหล้าค่ายาเหล้ายาปลาปิ้ง มันบ่แม่นค่อยๆเด้อครับผม แม่นบ่ มันบ่แม่นค่อยๆเด้อ มันหลายอยู่ได อดทนเอาครับผม อันใดก็ อดทนเอาอีกนิด มันบ่มีหยังดอกครับผมที่ เฮาได้ ลงแรงได้ตั้งใจให้ความหวังมันแล้ว มันบ่สำเร็จ มันเป็นไปบ่ได้ครับผม ครับเนาะ ที่ก็บ่ได้ติดดอกติดหยัง นะครับผมสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผม บอกว่าด้านหลังผมก็ ออกหน่วยแล้วเด้อพี่น้อง เป็นถ้ำแล้วครับผม โอ้ นี่ครับผม แต่ว่าอย่าหันแนมข้างหลังเด็ดขาดครับผม คันแม่นดำไฮ่ดำนา มันสิบ่แล้วครับผม ครับผมก็แล้วไปแล้วงานหนึ่งนะครับเนาะ เหลือนี่แหละครับผม กับงานสวนไผ่ ระบบ ปีนี้บ่อึดแต่แนวอยู่แนวกินครับผม ป่าธรรมชาติ ระบบน้ำโอเค วางแผน กว่าสิวางแผนได้นี่บ่แม่นง่ายๆนะครับผม เทื่อแรกนี่อยากเฮ็ดตามใจเจ้าของ นะครับเนาะ เดือนก็แจ้งแล้วครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ ปลาบ้านน้องก็ปล่อยลงแล้วแหละ หน้าดำครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นแรงกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อไป นี่ครับ มะพร้าว เขียวขจีขึ้นมาแล้ว นี่ครับผม จากการได้ดูแลบำรุงดิน ไปดำนาต่อให้มันแล้วครับผม